สวัสดีครับ พบกับต้นและนิกนะครับ พร้อมกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมครับ ก่อนไปรับชมเหมือนเดิมนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้จะมีชิ้นไหนนะครับที่ถูกใจพี่ๆบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ แหวนเพชรบัวคว่ำบัวหงายงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชร สิบหก เม็ด รวม ห้าสิบ ตังค์ น้ำหนักรวมนะฮะ สี่จุดห้าเจ็ด กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสอง ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท สวยนะฮะ สำหรับแหวนวงนี้เป็นแหวนเพชรบัวคว่ำบัวหงายที่สวยแล้วก็น่าใช้ สวยอย่างไรหนึ่งเลยก็คือเพชรสวยนะครับ เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดี ข้างในตำหนิน้อย ระยิบระยับแวววาวดีครับ ส่วนตัวเรือน ตัวเรือนก็สวยนะครับ พี่ๆสังเกตที่ด้านหน้านะครับ ส่วนที่เป็นบัวเนี่ย พี่ๆจะเห็นลวดลายซึ่งชัดเจนนะครับ งานดีฝีมือดี วงนี้น่าซื้อแล้วก็น่าใช้นะครับ เวลาใส่ขึ้นหน้านิ้วเนี่ยก็จะได้หน้ากว้างกำลังสวย ใช้ได้จริงนะฮะ เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันที่สำคัญเลยนะครับ มาในราคาเบาๆ ราคาที่ถูกแล้วก็คุ้มมากๆ แหวนแบบนี้เป็นแหวนงานเก่านะครับ ที่ใส่แล้วแตกต่างคลาสสิกแล้วก็ร่วมสมัยมากๆครับ แหวนเพชรกะรัตประดับเพชรข้างนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาวประดับเพชร รวมทั้งวงในอยู่ที่ หนึ่งจุดสามแปด กะรัตแบ่งเป็นเพชรเม็ดยอดนะครับ ขนาด หนึ่ง กะรัต เป็นเพชรมีใบเซอร์ จี ไอ เอ นะครับ น้ำ เก้าสิบสอง หรือว่าน้ำ แอล วี เอส ทู แล้วก็ประดับนะฮะ ด้วยเพชรอีก สามสิบแปด เม็ด รวม สามสิบแปด ตัง น้ำหนักรวม สามจุดสองหนึ่ง กรัม ขนาดแหวน สี่สิบเก้า ราคาขายเพียง แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ถูกอีกแล้วนะครับ สำหรับแหวนวงนี้แล้วก็มีใบเซอร์ จี ไอ เอ สำหรับเพชรเม็ดยอดด้วย ตัวของจริงของเพชรนะครับ น้ำ เก้าสิบสอง เนี่ย แต่ของจริงแวววาวดีนะครับ แล้วก็ข้างใน วี เอส ทู ก็คือตำหนิน้อยนะครับ มีประกายดีสำหรับพี่ๆนะครับ ที่อาจจะอยากได้เพชรเม็ดใหญ่ไซส์กะรัตนะครับ วงนี้น่าจะตอบโจทย์เพราะว่าหนึ่งเลยคุ้มมากๆในเรื่องของราคา แค่ตัวเพชรไซส์กะรัตก็ไม่ได้นะครับ ราคานี้ แปดหมื่น กว่าบาทนะครับ มาทั้งตัวเรือนแบบนี้ น่าซื้อ น่าใช้นะครับ พี่ๆที่กำลังหาซื้อไซส์กะรัตอยู่ ซี เอฟ เลยครับ แหวนเพชรพุ่มประดับทับทิมสยามมรกตนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชรซีก อ่า เหลี่ยมลูกโลกแบบไม่รองซับ หก เม็ด อ่า วัดขนาดหน้าเพชรนะครับ ได้ประมาณ ยี่สิบสี่ ตัง แล้วก็ประดับด้วยทับทิมสยามกับมรกตแซมเบีย น้ำหนักรวม ห้าจุดเจ็ดศูนย์ กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสี่ ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ถูกมากๆนะครับ สำหรับแหวนวงนี้เป็นงานเก่านะครับ ซึ่งงานสวยสมบูรณ์ พิจารณาที่ตัวเรือน เห็นไหมฮะ ตัวเรือนเนี่ยละเอียดใช้ทับทิมสยามกับมรกตนะครับ มาสลับสลับเรียงกัน แล้วก็ประดับด้วยเพชรลูกโลก เล่นไฟดี ใส่ยังไงก็น่ารักนะคะ แหวนวงนี้ พี่ๆนะครับ ที่ชอบงานเก่าหรือกำลังมองหาซื้อนะครับ สะสมงานทับทิมสยามราคาเบาๆ วงนี้น่าซื้อจริงๆครับ เพราะว่าชิ้นงานเนี่ยของเขาเนี่ยน่ารัก ใส่ยังไงก็โดดเด่นแตกต่างจากงานจิวเวลรี่ทั่วไป ได้ทั้งงานเก่า ได้ทั้งงานดีไซน์แบบน่ารักนะครับ แบบนี้ไว้ใส่ในชีวิตประจำวัน ใส่ออกงานไหนไปเที่ยวกับเพื่อนยังไงเพื่อนก็แอบมอง ซี เอฟ ได้เลยนะครับ กำไลพญานาคเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชร สามสิบเก้า เม็ด รวม เจ็ดสิบสาม ตังค์ น้ำหนักรวม สิบสี่จุดเก้าหก กรัม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าจุดสี่ เซนติเมตร ราคาขายเพียง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ถูกอีกแล้วนะครับ ราคาดีมากๆเลยสำหรับของวันนี้นะครับ ชิ้นงานสวยนะครับ แล้วก็เอ่อมาในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ตัวล็อกสภาพดีแน่นหนาดี ส่วนองค์พญานาคเนี่ย ท่านประดับด้วยเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดี พี่ๆนะครับ หลายท่านเนี่ยศรัทธาในองค์พญานาคนะครับ เพราะว่ามีความเชื่อว่าองค์พญานาคเนี่ยท่านบันดาลโชคลาภทรัพย์สินแล้วก็อำนาจวาสนาต่างๆนะครับ ให้กับผู้ที่ศรัทธา ยิ่งนะครับ ถ้าพี่ๆศรัทธาอยู่แล้วและใส่นะครับ ติดข้อมือในชีวิตประจำวันเนี่ยต้นถือว่าดีนะครับ แล้วก็น่า เอ่อ น่าซื้อ น่ามีไว้ สภาพของชิ้นงานก็สวยใส่ง่ายๆ ส่วนหน้ากว้างของเขาเวลาใส่ขึ้นข้อมือก็จะได้หน้ากว้างกำลังสวยแบบนี้เลย งานมาในสภาพที่ดีจริงๆ กด ซี เอฟ ได้เลยครับ สร้อยคอลูกปัดทวาราวดีแก้วฟ้านะครับ สายสร้อยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยลูกปัดทวาราวดีแก้วฟ้านะครับ ขนาดของ เอ่อ ลูกปัดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด มิลโดยประมาณนะครับ น้ำหนักรวมเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหกจุด สามหนึ่ง กรัม ความยาวสร้อย ยี่สิบหกจุดห้า นิ้ว ราคาขายสุดคุ้มเพียง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท คุ้มแล้วก็ถูกมากๆเลย ชิ้นนี้นะครับต้องบอกเลยว่าถูกมาก แล้วก็พี่ๆจะได้ลูกปัดทวารวดีแก้วฟ้านะครับ สีเดียวกัน ซึ่งลูกปัดแก้วฟ้าซึ่งเป็นสีเดียวกันแบบนี้หายากไม่ค่อยมี แล้วก็เวลาใส่ขึ้นคอเห็นไหมฮะ สวยมาก แล้วก็สร้อยยาวสวมหัวได้อีกด้วย งานดีๆนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีหายากแบบนี้ กด ซี เอฟ กดซื้อได้เลยครับ แหวนทับทิมสยามประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมสยามนะครับ แล้วก็เพชร ยี่สิบ เม็ด รวม สามสิบสอง ตัง น้ำหนักรวม สี่จุดแปดสาม กรัม ขนาดแหวน สี่สิบเก้า ราคาขายเพียง สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท มาให้กับพี่ๆนะครับ ได้ เอฟ กันอีกแล้วสำหรับแหวนทับทิมสยามราคาเบาๆ วงนี้นะครับ ทับทิมสยามสีชมพูเฉดสีแบบนี้เห็นไหมฮะ สีฉ่ำมากๆ แล้วก็ตัวเพชรที่ประดับนะฮะ ขาวแล้วก็เล่นไฟข้างในตำหนิน้อย มาในตัวเรือนน่ารัก ตัวเรือนหวานๆใส่ง่ายๆ ขนาดแหวนนะครับ ถึงขนาดจะเอ่อค่อนข้างเล็ก แต่ก็สามารถที่จะปรับเพิ่มขนาดได้นะคะ เผื่อพี่ๆต้องการปรับเพิ่มขนาดก็สามารถทำได้ เห็นไหมฮะ เทียบขนาดกับหน้านิ้ว ก็กำลังสวยใช้งานได้จริง ใส่ติดนิ้วสวยๆได้ในทุกๆวันเลยครับ จี้ตาบทองแกะลายนะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นแผ่นโลหะนะครับ แล้วก็จะนำมาปะกับทองคำ เก้าเค ประดับด้วยทับทิมพม่า แล้วก็มรกตแซมเบีย น้ำหนักรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ หกสิบจุดศูนย์สี่ กรัม หน้ากว้างนะครับออยู่ที่ เก้าจุดหก คูณ แปดจุดเจ็ด เซนติเมตร ราคาขายเพียง ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท พี่ๆดูที่ชิ้นงานนี้นะครับ คืองานศิลปะเลย สภาพของเขาเนี่ยก็จะมี ตำหนิจากการใช้งานนะครับ ก็คือตามที่พี่เห็นเลยจะมีบุบมีบี้บ้าง แต่โดยรวมเนี่ยก็คือสวย แล้วก็งานแบบนี้ถ้าทำใหม่เนี่ยแพงมากๆเลย พี่ๆดูที่ลวดลายของเขาสิครับ สวยแล้วก็ดูโดดเด่นมากๆเลย สามารถที่จะใช้นะครับกับเชือกสีดำนะครับ หรือโชเกอร์สีทองนะครับ ก็เข้ากัน เวลาใส่ขึ้นคอเห็นชัดจัดเต็ม ใส่แล้วนะครับ รับรองเลยว่าคนแอบมองแน่นอนครับ สร้อยคอโกเมนเกาะทองนะครับ ทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยโกเมนนะฮะ น้ำหนักรวม สามสิบสามจุดห้าสาม กรัม ความยาว ยี่สิบหก นิ้ว ราคาขายเพียง สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ถูกแล้วก็คุ้มอีกแล้ว พี่ๆดูนะครับ ชิ้นงานเนี่ย ของเขาสภาพดีนะครับ โกเมนเจียระไนแท่ง แล้วก็ส่วนที่เป็นกระเปาะทองฝานะครับ ที่เกาะเนี่ยก็ไม่แตกไม่บีออก งานมาในสภาพที่สวยสมบูรณ์ใส่ได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงสวมหัวได้นะครับ สร้อยแบบนี้ต้นได้มาในราคาที่คุ้มก็ส่งต่อให้พี่ในราคาที่คุ้มเช่นเดียวกัน ถ้ากำลังมองหาซื้ออยู่นะครับ ซี เอฟ ได้เลยครับ
คุณพี่ๆทุกท่านจากใจเลยนะครับที่ ซี เอฟ ผ่านทางออนไลน์จากทางบ้านแล้วก็พี่ๆนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับให้เป็นกำลังใจต้นกับนิกในทุกๆคลิปนะครับวันนี้มีของสวยๆนะครับถ้าพี่ๆชอบชิ้นไหนเหมือนเดิมเลยสามารถที่จะ แคปรูปภาพนะครับแล้วก็สั่งซื้อมาได้สองช่องทางช่องทางแรกทาง ไลน์ นะครับเพิ่มเพื่อนกันมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท บุญพิทักษ์ แอท บี โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค มีตัว แอสไซน์ นำหน้าก่อนนะครับหลังจากนั้นก็โทรเข้ามาได้นะฮะสำหรับช่องทางเร่งด่วนที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า หก นะครับต้นกับนิกจะเป็นผู้รับสายแล้วก็ให้รายละเอียดด้วยตนเองวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งแล้วเรามาพบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์อีกทีนะครับเราพบกันครับบ๊ายบาย